คนที่คุณนึกถึงจะติดต่อมาเร็วๆนี้ไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันก่อนนะคะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจบ้างหรือเปล่านะคะ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็ Temperance นะคะ พลังงานของคนราศีธนูนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟธาตุดินแล้วก็ราศีธนูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ไหมนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองเนาะ เป็นอาจจะเป็นคนบ้างานด้วยนะคะ คนคนนี้ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่หวงแหนความโสด เขาอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงพอสมควรนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวหรือว่ามีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องคิดทบทวนนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า มีระยะเวลา มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไพ่อยากบอกคุณว่า คุณมีการหยุดพูดหยุดคุยกันไปไหม เว้นระยะกันหรือเปล่า ใครบางคนยังลืมไม่ได้นะคะ ยังคงเฝ้ามองความรู้สึกนั้นอยู่ เป็นคนเก่าของกันด้วยไหม หมายถึงว่า เอ่อ ความสัมพันธ์มันจบไปแล้วหรือเปล่านะคะ ห้าถ้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม คุณน่าจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะไม่ได้มาจากความสัมพันธ์ของคุณ แต่มาจากคนรอบข้างคนรอบตัวไหม หมายถึงว่า มีการทะเลาะกันในเรื่องของของคนอื่น มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ แปดดาบ เรื่องราวที่มีอาจจะถึงขั้นหาทางออกไม่ได้ไหม เรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าอัศวินถือไม้ เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณหรือว่าเดินทางมาพบเจอกับคุณเพื่อมาเคลียร์ก็ได้นะคะ คนที่คุณนึกถึงเขาจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ไหม ถ้าตอนนี้คุณหยุดพูดหยุดคุยกันไปนะคะ มีเรื่องที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ สาเหตุของปัญหาอาจจะมาจากคนอื่นนะคะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องของคนอื่นด้วยเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เลยหยุดพูดหยุดคุยกันไปนะคะ มีทั้งควีนถือเหรียญแล้วก็สี่เหรียญนะคะ ถ้าคุณกับเขายังคงรู้สึกดีต่อกันอยู่ ยังคงรักกันอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ต่อกันพอสมควร ควีนถือเหรียญก็เป็นคนที่ไม่ยอมเป็นสองรองใครนะคะ จะต้องเป็นคนเดียวไม่เป็นที่หนึ่งหรือว่าไม่เป็นที่สอง ในขณะที่ สี่เหรียญก็คือคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ กอดทั้งเหรียญแล้วก็เหยียบทั้งเหรียญเนาะ ถ้าคุณต่างคนต่างไม่มีใครนะคะ แค่ลดทิฐิแล้วก็มาพูดคุยกัน คุณทั้งสองคนก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ไพ่จบเป็นอัศวินถือไม้ มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาติดต่อ มีเกณฑ์ที่เขาจะเข้ามาติดต่อหรือว่าเข้ามาพบเจอกับคุณมาแก้ไขปัญหานะคะ แต่ว่าอัศวินถือไม้เป็นคนโผงผาง เป็นคนใจร้อน เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ถ้าคุณอยากหันหน้ากลับมาพูดคุยกัน ถ้าเขาติดต่อมาจริงๆ ก็อาจจะต้องพูดกันด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ อย่าประชดนะคะ เพราะว่าทั้ง คิงถือไม้นะคะ ก็เป็นคนมีอีโก้ มีฟอร์ม แล้วก็เชื่อมั่นในตนเองที่ค่อนข้างสูงเนาะ คุณอาจจะต้องเป็น Temperance นะคะ พยายามทำใจให้เย็นนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆเนาะ ถ้าคุณทนไม่ไหวจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าต่างคนต่างใช้อารมณ์คุณก็จะกลับมาทะเลาะกันเหมือนเดิม แล้วก็หาทางออกไม่ได้นะคะ ถ้าคนที่คุณนึกถึงเป็นคนเก่า แล้วคุณรอว่าเขาจะติดต่อมาไหม เขามีเกณฑ์ที่จะติดต่อมา หรือว่าเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ แต่ว่าจะไปต่อกันได้ในความสัมพันธ์ไหม จะกลับมาคบกันได้อีกหรือเปล่า อยู่ที่คุณจะคุยกันได้ไหม จะปรับหากันได้หรือเปล่านะคะ